นี่ผมจุบแล้ว
จุบเลยจุบจุบ
หนูใส่เอดีก่อน
พี่โจผมมาช่วยแล้ว
เอาเลยไหมครับ พี่แชทดูไหมครับเดิมพัน สนใจไหม พี่ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิง
ครับ
เดิมพันสองสองได้กันไหมครับขำๆชายหญิงชายหญิง
หนูเล่นกับพวกพี่เขาอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อ้าวเขาพามาเนาะ อ้าวโทรมาเหรอครับ ฮัลโหลครับ
ใจเย็นครับพี่โปโลเมื่อกี้ ได้ยินนะคะเดี๋ยวใจเย็นก่อน
ทำไมล่ะครับไม่ชอบเล่นเดิมพันเหรอ
ผมไม่ได้เก่งครับเดี๋ยวเราลองเล่นกันเองก่อนดีกว่าพี่โปโลใจเย็นก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับ ผมไม่ <laughs> ผมไม่ซีครับขำๆแต่ว่าได้หมดเลยถ้าไม่อยากเล่นก็บอกได้ครับ เพราะว่าไม่มีอะไรทำจะได้ไม่เหงา
เดี๋ยวลองกันก่อนก็ได้ครับจะได้รู้มือด้วย
จะได้รู้มืออันนี้คือยังไงครับคือท้าเหรอ
อะไรนะคะ
อันนี้คือท้าเหรอจะได้รู้มือ
มีแบบวอลโซนเนี่ยครับเอาไหม
มีครับมี
โอเคครับ
เขายังไม่เชื่อมืออืม เจ็บเลย จริงครับผม5070กำลังมาส่งนะ ลั่นจัดเลย ผมต้องซื้อไออันนี้ใหม่ได้มั้งเนี่ย ขอเรียกว่าอะไรนะ power supply ใหม่ได้มั้งเนี่ย ผมลืมเช็คเลย power supply ผมกินไฟ มันรับไม่รู้ว่า power supply ตัวนี้รับไหวหรือเปล่า650วัตต์มั้งเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนเป็น700ลืมเลยผมลืมเลยโอ้โห พอพูดถึงจำได้เลย
โปรป่ะครับอันนี้โปรหรือเปล่า
อืมไม่ใช่ครับไม่ใช่ นึกว่าเอา5080โอ้โห
ที่บอกว่าให้ลองก่อนไม่ใช่อะไรค่ะเพราะหนูเล่นไม่เก่งอ่ะ
อ๋อผมก็ตกใจ สอนได้สิครับถ้าไม่เก่งสอนได้ครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เล่นก็ อืมบอกว่าไง เล่นเล่นเอาสนุกอะครับไม่ได้เล่นแบบว่าต้องชนะอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องคิดมากครับเวลาผมเล่น
หนูว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วพี่โปโล
ทำไมครับ
ไม่ได้เล่นเลย
อ่ะยังไงครับวันนี้เราต้องพูดอะไรแบบ ก็ซาเวียจะได้แบบว่าไม่ต้องกังวลไงครับเวลาเล่นสองสองเพราะว่า
อืม <laughs>
อันนี้เราพูดอะไรผิดไปป่ะครับ งงว่ะ โหทำไงได้ครับ ก็มันคิดได้จังซี่อ่ะ เนี่ยครับลุยลุยเลยไหมล่ะครับลุยเลยไหมเอาเลยไหมครับพร้อมไหม ลุยเลยครับ <laughs> หาสองสองกัน ผมว่าเราไหวนะผมรู้สึกได้เลย
หนูว่าหนูไม่ไหว
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแสดงว่าไม่ค่อยชอบเล่นเดิมพันผมดูออกอยู่
หนูเล่นไม่เก่งอ่ะอืม
ไม่เป็นไรครับ คนเรามันไม่มีใครเก่ง ทันทีหรอกครับมันก็ต้องฝึกสอนกัน ถูกไหมล่ะ
ถูกค่ะถูกมีเหตุผลครับที่พูดมา
750กับ850ยังไงนะผมสั่งอันนี้ไปแล้วครับ ผมสั่งไอ้50 RTX 5070ผมไปดูมาละพี่เปาผมไปดูพี่เปา test มา มันดีนะเว้ย RTX 5070นะจริงๆอ่ะ FiveM อ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีสเปคหนึ่งอ่ะที่เป็นขาตายก็คือคอมจะแรงแค่ไหนก็ตามแต่ว่ามันจะมี limit ของ FiveM อ่ะมันจะไม่มี FPS เยอะกว่าแบบอันนี้แล้วอ่ะถ้า section มันเท่ากันนะถ้าสมมติว่าไปอยู่กระดาษกลางนะมีคน20คนอะไรเงี้ย FPS ที่มันจะสามารถดันให้อ่ะมันจะเท่ากัน ถ้าคอมที่มันอยู่ในระดับผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรผมพูดไม่เป็น แต่ถ้าอยู่ในสเปคที่แรงอ่ะ จริงๆมัน
แปลกๆอ่ะ
อะไรนะครับ
ตรงไหนที่มันสคริปต์เปล่า
อะไรนะครับ
ทำไมมันคมทุกเม็ดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอครับอันนี้เขาอารมณ์เสียใส่เราเหรอครับ ผมทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่านี่
หนูไม่ได้เล่นเลย
โอ้เฮ้ย โหจะตีปันๆก็ตายอีก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสอนได้ครับสอนได้
ไม่เป็นไรครับไหวครับเรื่องแค่นี้เองชิวๆครับ
ครับอันนี้ปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่า <laughs> ผมตีไปเรียกเขาก็ตายเว้ย ให้สอนได้นะครับปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับไหวครับไม่ต้องสอนก็ได้
ไม่ต้องสอนก็ได้คำพูดดูแปลกๆนะครับ ผมยินดีสอนให้นะ
เมื่อกี้ลืมจับไม้ครับโทษครับ
โอเคครับ นี่ไงครับ ก็เล่นได้นะนี่
เมื่อกี้ตีตัวนะคะพี่ไม่ปั๊มยา หรือเปล่าครับ
เอาอีกละ งั้นเอาเลยแล้วกัน ลุยครับลุยลุยครับ ผมว่าไม่มีใครไหวกับเราหรอก คิดเยอะชิว
จริงครับ ลุยเลยครับเรื่องแค่นี้แหมมาต่อเลยครับ
ๆอ้าว เอ้ย <laughs> คืออะไรเขาดีฮัลโหล เอ้า เราไปพูดอะไรใส่เขาหรือเปล่าวะเนี่ย ครับ อันนี้ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าขอโทษทีครับ
ไม่ผิดครับไม่ผิดไม่ผิด
อ๋อผมรู้แล้วครับเราไปทำอะไรดีเราไปฟาร์มด้วยกันไหม
อะไรนะครับ
ไปฟาร์มไหมล่ะครับไปฟาร์ม
ไม่ไปครับ
ทำยังไง ก็เล่นปกติก็คือแบบถ้าแบบติดเล่นเกินอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปดูถูกเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เล่นปกตินะแต่เนี้ยก็เล่นให้เขาเออ ให้เขารู้ว่าเออเนี่ยนี่นะเนี่ยเล่นเต็มที่อะไรเงี้ย แต่ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยอารมณ์ตอนนี้ยังไงก็ไม่รู้นี่ฟังจากน้ำทรงน้ำเสียงละ เหมือนเราจะทำอะไรผิดสักอย่าง หรือเปล่า
นอนกี่โมงครับวันนี้พี่โปโล
วันนี้เหรอครับ ไม่รู้เลยครับสักเที่ยงคืนดีไหมล่ะ
ได้ครับได้
ทำไมอะครับ อยู่ยันเช้าได้เหรอครับ
อะไรครับ
อันนี้อยู่ยันเช้าได้เหรอครับ
ชิลครับชิลชิลเลยอ่ะไหวชิลครับ
เอ่ม เราไปเล่นสองสองกันไหม เอา คืออะไรครับวันนี้ก็เล่นเต็มที่ไงก็เนี่ยจะได้รู้ว่าไม่ต้องกังวลอะไรเยอะเล่นสนุกสนุก ไม่ต้องคิดเยอะครับเล่นเก่งแล้วครับ ชิวๆครับโอ้โห คนอื่นโดนผมพังกว่านี้อีกอันนี้โดนนิดเดียวเอง งำอะไรครับอันนี้ พร้อมไหมแล้วครับเดี๋ยวลุยเลยเอาให้หมดวอร์โซนอะ
ไม่เคยงอมครับเรื่องแค่นี้แหม แหมเล่นแค่นี้เอาอะไรมางอมครับชิลของพี่ครับ
นี่ไงเป็นไงครับเก่งอยู่นะเนี่ย เอาคืออะไรครับซ้ำศพกัน ซ้ำศพเลยเหรอครับ ซ้ำศพเลยเหรอครับ เอ้ยเก่งอยู่นะครับ เอ้ยแต่ซ้ำศพกันทำไมครับวันนี้ ได้ <laughs> ได้ งั้นผมเอาเลยนะ ผมเอาเลยนะงั้นผมเอาเลยนะ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะครับ ไม่เอาครับ เฮ้ย แต่คืออะไรครับวันนี้ซ้ำศพกันทำไม
ไปครับเราไปกันดีกว่าครับ
โอเคครับลุยเลยใช่ไหมครับ อะไรนะ
ไปนอนครับไปนอน
อ๋อโอเคครับโอเค ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
โทษครับอันนี้คลิกซ้ายค้าง
เจ็บเจ็บนะครับเมื่อกี้ต่อยกันเจ็บนะครับ
อะไรนะครับ
เจ็บครับเจ็บเมื่อกี้เจ็บ
หืมแค่นี้เจ็บ ไม่ดูเมื่อกี้เลยนะครับ
อ๋อโทษทีครับผมเล่นสนุกสนุกครับ เข้าใจละเขาน้อยใจนี่หว่า
ไปค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวเอางี้ครับรอบหน้าเดี๋ยวเราไม่เล่นกันเองเราอยู่กันสองสองตบให้หมดเลยโอเคปะ ชิว
อะไรนะครับ
ๆรอบหน้าเดี๋ยวเราไม่เล่นกันเองนะครับเดี๋ยวเราตบคนอื่นดีกว่าชิวๆโอเคไหมครับหาสองสองกัน